ถ้าผ่านการเล่นฟุตบอลทีมชาติไทย คุณต้องเล่นจริงครับ
อืม
คือโอเคซีเกมเอเชียนเกมอะไรก็แล้วแต่ฟุตบอลโลกมันมันนี่เป็นทัวร์นาเมนต์ของของของ
อืม
ของภูมิภาคหรือของฟีฟ่าแต่ว่าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ของบ้านเราคือคิงคัพนี่ทุกคนต้องเล่นนะถามว่าพวกนี้ในระดับโลกดังไม่ดังแต่ทำไมไม่เคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุด
อืม อืม
แต่การที่เราเชิญเข้ามาเนี่ยพี่ว่ามีประโยชน์แน่นอนเพราะเราต้อง เล่นฟุตบอล หลากหลายทวีปถ้าเราคิดจะไป
ฟุตบอลโลก
ถูกใช่ครับ
อืม
เราจะบอกว่าเราจะอุ่นแต่เพราะเอเชียเพื่อให้ชนะก่อนจริงๆแล้ว มันมันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมว่าที่สำคัญที่สุดคือการที่เข้าไปเชียร์ทีมของประเทศเราเอง นะครับตอนนี้ เสียงเชียร์สำคัญมาก เออผมว่าการที่ เข้าไปแล้วคนดูเยอะๆคนดูเต็มสนาม ภาพมันออกไปทั่วโลกเนี่ย ผมว่าประเทศที่เขา อยากจะมาประเทศเราเขาอาจจะอยากมาก็ได้ผมว่ามันดูของแปลกใหม่นะเบลารุส บูกินาฟาโซเงี้ยคือผมว่า มันต้องเปลี่ยนความจำเจมั่งใช่ไหมฮะผมว่าตรงนี้ น่าจะเข้าไปชมแล้วก็เข้าไปช่วยเชียร์ทีมชาติเราเยอะๆครับ